น้องปีใหม่เฉลยให้แล้วเรื่องคนรู้ใจใหม่แอฟทักษอรแถมอายุเท่ากัน เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริงแอฟทักษอรทิมพิธาเจอกันแล้วแถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กันโดยมีน้องปีใหม่และน้องพี่พิมพ์อยู่ด้วยหลายคนมองเป็นภาพครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวต่อมาชาวเน็ตจับโป๊ะทิมพิธาหลังโผล่ ไอ จี แอฟทักษอรโดยได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งออกมาจับโป๊ะทิมพิธาหลังได้นำ ไอ จี ที่เป็นบัญชีการเมืองไปกดไลค์รูปแอฟทักษอรกับน้องปีใหม่ซึ่งความจริงแล้วบัญชีดังกล่าวไม่ได้มีการ follow แอฟทักษอรหากแต่จะเห็นรูปก็ต้องเป็นการค้นหาเพื่อเข้าไปดูโดยเฉพาะ ซึ่งวันนี้เราจะพาย้อนบทสัมภาษณ์ของน้องปีใหม่ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองน้องปีใหม่ตอบเรื่องความรักของแม่แอฟทำเอาคนกรี๊ดทั้งสตูมาแล้วโดยในรายการปุ้ยพิมลวันได้ถามน้องปีใหม่ว่าคุณแม่มีคนเข้ามาจีบบ้างหรือยังซึ่งน้องปีใหม่ตอบว่ามีแน่นอนและเมื่อโดนถามว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่น้องปีใหม่ตอบกลับว่าคนใหม่ และปุ้ยพิมลวันถามต่ออีกว่าอายุน้อยหรืออายุเยอะกว่าแม่ ทางด้านน้องปีใหม่ตอบกลับทันควันอายุเท่าๆกันซึ่งงานนี้ก็ทำเอาด้อมส้มเฮอีกครั้งเมื่อเข้าไปส่องอายุทิมพิธา สี่สิบสอง ปีส่วนแอฟทักษอร สี่สิบสอง ปีเช่นเดียวกัน